キラキラダイヤモンド輝く星のように栄光志望校なんとかして灰色を天才秀才を目指して GO GO！
เงิบกันเลยครับผม สวัสดีครับกับผม Boomer นะครับผมนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าทำไมผมมาอันนี้ผมมาสอดแนวของนิโกะนิโกะนะครับผม เงียบเชีย มาสอดแนมเรื่องการเคลื่อนไหวครับเพราะว่าจะได้รู้ว่า เทคนิคของเขาเป็นยังไงบ้าง ส่วนรวมนะครับผมเพราะว่า ใน AMD ของญี่ปุ่นน่ะจะไม่มีเสียง นี่ครับมีแต่คำพูดขอลบนี่ก่อนโอเค จะไม่มีเสียงคำพูดครับมีแต่เสียงพวกเอฟเฟกต์ต่างๆ การเดินการต่อสู้หรืออะไรอย่างนี้ครับผม ก็มี อันนี้ทดสอบนี่แค่มาสืบเฉยๆครับผมไม่ได้ทำอะไรมากครับ โอเค นี่ผมก็แค่ดูเล่นเฉยๆว่าเขาใส่เอฟเฟกต์อะไรบ้าง ตอนนี้เนรุเป็นอะไร เนรุด้วย มาดูพร้อมกับผมดีกว่าครับว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงบ้าง เห็นป่ะครับผม เขาจะไม่มีเสียง มีแต่เสียงเอฟเฟกต์ ทำอะไรเอ่ยโอ้ยจึบเพิ่มอะจึบ ครับเนรุส่องเลนอยู่นะครับ อ๋อโอเค นี่เองผมไม่รู้ว่าเนโรกับเนโรเขาเป็นพี่น้องกันหรือว่าเป็นสาวเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันน่าจะใช่อยู่ อือฮึ การทักษะของเขาหรืออะไรเนี่ย การเคลื่อนไหวผมพอที่จะทำได้อยู่ครับผมจะใช้เวลานานหน่อย ส่วนเอฟเฟกต์ไอ้ระยิบระยับเนี่ย เมื่อกี้หาเจอแล้วในนี้ หาเจอแล้วในนี้แหละแต่มันไม่รู้อยู่ไหน โอเคครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่า นี่แค่ เดี๋ยวผมจะบอก ว่าผลโหวตด้วยครับผม ว่าผมจะได้พากย์หรือไม่ อันนี้มีข้อเสียนิดนึงครับผม รู้สึกว่า ใช่เขาไม่ใส่พวก ฟิสิกส์ด้วยครับผมจะสังเกตว่า ผมมันไม่ปิวแสดงว่าใส่ ปิดฟิสิกส์ไว้อยู่ โอเคฮะอย่างนี้รู้เลย กับมุมมองต่างๆสีหน้าท่าทาง เนี่ยพอได้อยู่ครับใครก็ทำได้อย่างนั้น แต่เรื่องพากย์เนี่ยก็เป็น MMD ไม่ใช่คน <laughs> ส่วนถ้าสถานที่เป็นพวกแบบเอฟเฟกต์ถ่ายรูปอย่างนี้ใช้โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งชื่อว่า Arctic AVI นะครับผม แบบนี้จะเป็นเนื้อเรื่องราวต่างๆมากมาย อันนี้ผมไม่รู้นะครับ อ๋อมี YouTube ด้วยฮะ เปิดนี่ผม <laughs> มีแต่พวก คอมเมนต์ญี่ปุ่นทั้งนั้น ใช้เวลา 18 สีหน้า ชวนขำมากเลย โอ้ยไอ้เหี้ย เอาเข้าไปอ่ะ อย่างงี้เนอะ ตู้ขายหนังสือโป๊ะ สำหรับ24เท่านั้น ความรู้สึกกับผมเข้าใจอยู่ โอ้โห นี่ครับดูแล้วครับไม่มีเสียงครับผมไม่มีเสียงพากย์หรือต่างๆมากมาย ข้อแค่ใช้ภาพสื่ออารมณ์เท่านั้น จะมีซับญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้ด้วย ครับแค่นี้มันก็ ภาพมันก็พากย์ได้อยู่นะครับของในอุปกรณ์ของผม แต่ผมอยากให้มันอินกันไปด้วย โอเคครับผมเดี๋ยว YouTube มันก็จะมีอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกัน เผื่อว่าจะใคร จะมาดูก็ได้ โอเคครับเดี๋ยวขอตัดฉากแป๊บนึง <laughs> โอเค ตุ๋ย ตุ๋ย มาจากไหน อ๋อเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วโอเค ไม่ใช่แล้ว ผมเข้าใจแล้ว มีเจ็คลีอยู่ด้วยแสดงว่าต้องมีฉากต่อสู้ด้วย มาดูพร้อมกันเลยดีกว่า ยังไงเดี๋ยวผมก็จะประกาศอยู่แล้ว <laughs> ผมไม่รีบร้อนอะไรหรอก จะได้ดูฉากต่อสู้ด้วยครับผมว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เอฟเฟกต์นี้ผมก็มีเหมือนกันเส้นอย่างนี้ ตานี้ก็มีเหมือนกัน เห็นไหมครับผมเขาปิดฟิสิกส์ด้วย อ้าว หายไปให้บ่ได้ เอาละครับศึกเนโรปะทะเรน มาสู้กันเลย ผมไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวมันไม่มัน ใคร มีเหรอ ไม่มี ท้าเหรอฉันเหรอ นั่นแหละนั่นแหละ ที่จริงไม่อยากพลาดนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าพลาดไปแล้วมันจะเสียอารมณ์มากเลย อ่าฮะ ได้เวลาเริ่มสู้กันแล้ว สองพี่น้องมันหน้าเหมือนกันเด้เลย พี่น้องหรืออะไร แค่ต่างก็ตรงแค่หู นะครับพวกยูเทน เทโต เดโฟโกโมโม โมโมครับผมเนี่ย ผมชอบเดโฟโกะนะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบว่าเย็นชามากเลยสายตาเธอเนี่ย เพื่อผัน นั่นแหละ ชอบ <laughs> ชอบมากเลย ส่วนต้นฉบับของ 024A มีอะไรเหรอ เข่งเครียด อ๋อฉากนี้คุ้นๆนะฮะ มีครับมีให้โหลดกันฉากของโดเรมอน เอไม่รู้สินะ <laughs> ไม่รู้สินะครับ เขาให้ทักเพราะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกผมเนี่ย แต่พอรู้เรื่องเพราะว่าภาพมันสื่อให้เห็น อืม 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 อย่างนี้นะครับที่ผมไม่อยากพากย์เพราะว่าภาพมันจะสื่ออารมณ์ดี เสียงพวกเอฟเฟกต์ต่าง เสียง background ต่างๆเพื่อให้ฟังแล้วลื่นหูมากขึ้น อะไรรู้ว่าขี้ขาดเหรอ พูดแทงใจดำ พูดแทงใจดำ เออ ใช่ไหมนะผมแปลไม่ถูกนะ แต่ภาพ แต่ภาพมันสื่อเห็น เอานะครับ สู้ครับระหว่างเรนกับเนโร ใครจะชนะ มาดูกัน อืม นี่นะครับผมที่ผมเปิด YouTube เมื่อกี้แสดงว่าเอามาจากเรื่องของเจ็คลีแน่ อืม ดูซิว่าใครจะเหนือกว่ากัน มาติดตามกันชมก่อนนะครับ เอาดิไม่ อะไร เริ่มเอาจริงแล้ว ดอกไปเต็มดอก นี่เต็มเต็ม สู้กับเลนได้เหรอ รู้แพ้รู้ชนะกันแล้ว โอ้ย แหมอยากให้ลินมาเห็นจังเลยไม่ถูกไป มีการส่อง <laughs> โอ้ย ถ้าท่านจะชอบเลนมากเลยเนี่ย ซองใบไกลๆ <laughs> อ่ะมาแล้วจริงๆด้วย เนี่ยผมไม่ใส่เลยนะครับผมดูเต็มให้เต็มอิ่มกันเลยยังไงเดี๋ยวผมก็ประกาศอยู่แล้ว ประกาศเรื่องพากย์หรือไม่พากย์ แล้วผมเพิ่งสอบเสร็จโอ้ยเหนื่อย <laughs> สลับกันนะ เลนกับเนล สลับทั้งคู่ ลีน and เนโรเนรุ and เลน อ๋อ อึงกินกี่ อึงกินกี่ สามคนมาทำไมเนี่ย โอ้โห แต่ก็นะครับเป็นคู่ที่กันที่เหมาะกันเหลือเกิน เหมาะมากจริงๆนะที่ผมคิดนะ แต่บางคนบอกว่าไม่เหมาะต้องแบบว่าเลนคู่กับลินใช่มันต้องเหมาะอย่างนี้ แต่นี่ อยู่ห่างกัน แอบมองจากข้างหลัง คิดหนักเลย แล้วเมื่อไหร่จะก้าวหน้ากันเนี่ย อ๋อ เรื่องนี้นี่เอง เอา นี่ผมดูแล้วครับเมื่อกี้ฉากนั้นน่ะ คือมีโจรปล้นที่ร้านกาแฟแล้วก็ เลนช่วยเอาไว้แต่ถูกตำรวจจับ นึกว่าเป็นคนร้ายเองซะเอง โอเคครับผมก็จบไปด้วยดีครับ ลิน อีกคนนึงแล้ว แน่ ถืออะไรอยู่ อ๋อกล้อง โอ้โหเพลง อันนี้คือเครดิตจาก คนที่ทำนะครับผมมีทั้งโมเดล เอฟเฟกต์ฉากต่างๆ นี่ครับ IA พวกอะไรนั้นเป็น ฉากประกอบ โดม สกายโดมต่างๆนะครับ มีเอฟเฟกต์ด้วย เนี่ย 2 SSAO ฉากของ BAN เพลง Background Music โอ้เยอะเหมือนกันนะ เจ็คลีเนี่ยครับผม เจ็คลีแอนชิน ที่ผมเพิ่งเปิดเมื่อกี้เอง โอเคครับ เอาละ คิดว่าละ โอ้ย คิดว่าก็สาระไร้สาระพอแล้วนะครับผม อันนี้ผมมาดูเพื่อสอดแนมเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการประกาศผล ดูสิกี่วิเนี่ย 18 นาทีพอไหวอยู่ โอเคฮะ ปึ๊บ แล้วก็ ประกาศผลแล้วนะครับผม แต่ยังไงถึงไม่ประกาศผมก็รู้ว่าพวกคุณต้องให้ผมพากย์ ชัวร์ 3 2 1 ไป ตึงตึงตึงแดนแดนตึง เอาละครับพันกว่า โอ้ยพันกว่า ผมต้องพากย์จริงใช่ไหมเนี่ย โอ้พันกว่า โอเค โอเค ถ้าคุณมันก็พร้อมอยู่นะครับผม เพราะว่าในกลุ่มผมมีผู้หญิงเพิ่มมาเรื่อยๆแล้ว มีคนที่จะพูดหยินหยาง ไคโกะได้ ส่วนตัวอื่นที่จะโผล่มาเรื่อยๆนั้นน่ะ ผมต้องช่วยอีกแรงนึงนะครับผม เอาละครับ ผมโหวตก็คือผมจะพากย์นะครับผม พากย์แต่ขอแค่พากย์แค่ตอนเดียวนะครับผม เพราะว่าผมไม่รู้ว่าพวกคุณจะชอบหรือไม่ และอีกอย่างก็คือ คุณ Zeenmaster กลับมาแล้ว มา Zeenmaster ที่พากย์ใน of Vocaloid ตอนที่1ถึง5แล้วนะครับผม แค่5เอง พอโพสต์อันที่5ปุ๊บ เจ้าตัวหายไปไหนก็ไม่รู้ ตอนที่6จะมาหรือไม่มาวันที่18แถลงการณ์โอเคครับ ในนี้ผมจะลองพากย์ ดูสักพักหนึ่งถ้าเกิดว่า ผมขอปฏิญาณนะครับผม ไลค์ ตอนที่10ไลค์เกิน300ขึ้นไปผมจะพากย์ต่อมากไปไหมเนี่ย <laughs> มากไปชัวร์ แต่นะครับไม่รู้ว่าพวกคุณจะชอบหรือเปล่า โอเค ผมจะพลาดนะครับ แล้วผมจะรีบทำใน of Vocaloid ที่สุดให้เร็วที่สุด นะครับผม ใครอยากพากย์ก็ส่ง พิมพ์คอมเมนต์ในตรงนี้ก็ได้นะครับผมว่า บอก Skype บอกชื่อ Skype แล้วผมจะ add ไป หรือไม่ก็ add มาหาผมก็ได้นะครับผมตามข้างล่าง description ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผู้คนจะไม่เห็นกัน มีหลายคนบอกว่าเพลงอะไร เพลงอะไร กรุณาดูใต้ description ตรงนี้นะครับผม มันมีบอกไว้อยู่ นะครับ กรุณาอ่านใต้คลิปด้วยครับ ไม่งั้นผม สเปม <laughs> spoil สเปมแน่ นะครับ กรุณานะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ไม่
キラキラダイヤモンド
มีอะไรมากนะครับผม
輝く星のように
ก็ผมขอ
こう
บอกลาแค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบายครับ
最後目指して。
ก็ไปเลยครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม ไร้สาระพอแล้ว ไปแล้ว